หาว่าต่อว่าต่อ วาดอีก โอ้ยเก่งจริงๆ จีนติดอยู่กับประเทศอะไรนะจีนน่ะ
มองโกเลีย
มองโกเลีย ไหนมองโกเลียมีไหมอยู่ตรงเนี้ย ฮะ วาดแล้วยังมองโกเลีย
ตาเดีย
ฮะ
ตาเดีย
อะไรนะ
ตาเดีย ตาเดีย
ตาเตีย อะไร
ตาเดีย
ซาเทีย
ไม่
อะไรล่ะ
ตาเดีย
จอร์เจีย <laughs> พูดไม่งับปาก ประเทศอะไรนะ
อินเดีย
อินเดีย อินเดียกับจีนประเทศไหนใหญ่กว่ากัน ฮะ จีน
ไม่อินเดีย
อินเดียใหญ่กว่า นะวาดต่อ
สุมาตรา
หืม
สุมาตรา
โซมาตา หยุดติดกับอะไร
อินโดนีเซีย
อ๋อ อืม
โบเนีโอ
ฮะ
โบเนีโอ
เบอร์เนีย
โบเนีย
อ่าฮะ ไหนไหนเกาหลีอ่ะเกาหลี เกาหลีใต้อ่ะ ประเทศเกาหลีใต้อ่ะ ใส่ไม่ซักเลย ร้อนจะตาย ใส่วันหยุด วันหยุดแบบไม่ใส่ซ้ำ สักวันไหน เกา
อินโดนีเซีย
อินโด ไหนเกาหลีอะเกาหลีอะเกาหลีอยู่ไหน
จาวา
ไหน
จาวา
อืมอืมอืม เกาหลีเกาหลี เกาหลีใต้ เกาหลีใต้ ร้อนจะตายอยู่บ้านเนี่ย2-3 วันแล้วอาบน้ำกลางวันทุกวันเลย แดดมันออกแดดแรง
อิหร่าน
อิหร่าน
อิรัก
อิรัก